เตาไร้ควันคือเตาไร้ปล่องควัน เตาไร้ปล่องควันคือปล่องควันไม่ต้องพ่นควันออกสู่โลก ทำไมเตาอถึงไม่ต้องพ่นควันออก การพัฒนาต่อไปจะต้องพัฒนาเตาสู่ความ ความสูงสุดของการใช้พลังงานให้มีประโยชน์ พลังงานที่เกิดจากเตา อันนี้คือเตาเผาถ่าน อันนี้รู รูไฟเข้า รู รู รูควันและแก๊สจะพุ่งพ่นเข้าทางด้านหน้าเตาทาง ทางนี้ ความร้อนพ่นออกบนหัวเตา คล้ายๆซุปเปอร์ซันแต่ไม่พ่นขึ้นฟ้า ไม่พ่นขึ้นฟ้า กับซุปเปอร์ซัน ซุปเปอร์ซันเขาจะพ่นขึ้นฟ้า ขึ้นไปนี่นะครับ ไฟแลบขึ้นมานี่ แต่ของ ของอไม่ อไม่พ่นขึ้นฟ้า ควันที่ได้จะเข้าท่อเหล็กแล้วไปผ่านถัง เขาเรียกว่าถังเก็บควันหรือว่าถังโชก เพื่อสะสมควัน ควันในนี้ออกไปจำนวนมาก ไม่สามารถจะกลับเข้ามาได้เท่ากับที่ออกโดยทันที ก็จะต้องมีห้องเก็บ ถังเรียกว่าถังเก็บ ถังเก็บนี้เข้ามาจำนวนมาก รูออกน้อยกว่า พ่นเข้าสู่เตา พร้อมกับควันและแก๊ส เพราะว่าจริงๆแล้วควัน ควันไฟก็คือแก๊ส ก็คือแก๊สคืออากาศคือธาตุที่สามารถลุกติดไฟที่มีจำนวนมาก ไม่ใช่จำนวนน้อยนะ ควันประกอบไปด้วยธาตุก๊าซและสิ่งที่ติดไฟได้ เช่นน้ำมันระเหยนะครับ หรือว่าสารทา สารยางมะตอย หรือว่าสารปิโตรเลียม ยังมีก๊าซต่างๆอีกมากกว่า สิบ ชนิด ก๊าซที่ออกมาเนี่ยมากกว่า สิบ ชนิดที่สามารถลุกเป็นไฟได้นะ ก๊าซที่ไม่สามารถลุกติดไฟได้ แต่ไฟที่ติดแล้วก็จะเผาไหม้ก๊าซต่างๆนั้นให้สลายตัว กลายเป็นพลังงานความร้อน เพื่อไปอบถ่านในเตา เตานี้ก็จะไม่มีควัน ถ้าเราทำให้ดีคือยาให้สนิทดินสนิท แล้วก็เปิดช่องอากาศเข้าช่องเดียวให้มันใหญ่พอ พอเหมาะที่อากาศจะสามารถเข้าไปได้เยอะนะ เราก็ต้องสามารถอัดอากาศออกซิเจน คืออากาศธรรมดาแล้วเนี่ยแต่อัดด้วยลมอัดเข้าไป ในท่อนี้ ท่อนี้จะเกิดการลุกไหม้แล้วเราก็จะมีตัวจุดจุดประกายไฟ เพื่อให้จุดติด แก๊สที่เกิด ก๊าซที่เกิดนี้เกิดจากการ คายความร้อนคายควัน คายสารต่างๆออกจากเนื้อไม้ พอสารต่างๆคายออกจากเนื้อไม้แล้วก็จะเป็นแก๊ส ก็ไปเก็บในถังนี้ แล้วก็ส่วนหนึ่งก็จะพ่นเข้าเตาเหมือนเดิมนะครับ ทำได้สองวิธี วิธีสำรองอีกวิธีก็คือเข้าโดยตรงก็คือไม่ต้องมาเข้าท่อเข้าโดยตรง เราก็สามารถทำได้ด้วย คือฉีดเข้ามาโดยตรงสองโค้งก็คือวน วนเข้ามาเข้าหน้าเตา แบบนี้ นะครับเตาต่อไปในโลกของมนุษย์เราไม่ต้องมีปล่องควันแล้ว และเราสามารถเผา แม้กระทั่งใบไม้เพื่อให้กลายเป็นถ่านได้แล้ว นะกิ่งไม้ใบไม้ก้านไม้ทุกสิ่งทุกอย่างแม้แต่ผลไม้ดิบผลไม้ต่างๆอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นมาจากเส้นใยธรรมชาติ เป็นเป็นไม้เนี่ย เราสามารถเปลี่ยนให้เป็นถ่านถ่านก็เป็นคาร์บอนคาร์บอนแล้วก็ทำให้เกิดพลังงาน เราก็ไปทำพลังงานได้ ในส่วนหนึ่งส่วนที่สองพลังงานต่างๆจะไม่ได้ใช้น้ำมันบนพื้นโลก ก็จะใช้ ความร้อนจากดวงอาทิตย์ นะจากน้ำจากอื่นๆนะเปลี่ยนมาให้เกิดเป็นกระแสไฟฟ้าแทน นะกระแสไฟฟ้าสามารถเปลี่ยนจากถ่าน เปลี่ยนจากไม้นี่ก็ได้เปลี่ยนจากถ่านก็ได้ให้เป็นกระแสไฟฟ้าก็ได้ เพราะฉะนั้นโลกเรา ไม่มีแล้วนะครับที่ว่าจะต้องไปวิ่งซื้อหาน้ำมัน น้ำมันกำลังสูญสิ้น ไปจากโลกนี้ ด้วยการใช้ของมนุษย์และด้วยภูมิปัญญาสติปัญญาของมนุษย์ว่า หมดยุคทันที ในการเผาน้ำมัน เราไม่ต้องเผาแล้วเราเอาพลังงานสะอาดเอาพลังงานจาก เชื้อเพลิงจากความร้อนจากดวงอาทิตย์จากแสงอาทิตย์จากน้ำจากลม มาเปลี่ยนเป็นไฟฟ้า และถ่านพวกคาร์บอนต่างๆพวกต้นไม้เอามาเป็นไฟฟ้า โดยที่เราไม่ต้องทำปล่องเลย เตาอจึงเป็นเตาไร้ปล่อง ไม่มีปล่องควัน และไม่มีปล่องไฟที่จะพ่นออกมีแต่พ่นเข้าเตาเพราะฉะนั้นความร้อนเราจะไม่สูญเสีย ความร้อนที่สูญเสียไปในการเผาไหม้แต่ละครั้งที่ ทำเตาเผาถ่านมากมายมหาศาลพร้อมกับพ่นลาวาพ่นควันพิษ ออกมาสู่ชั้นบรรยากาศโลก มารอบเตา ไปทั่วโลกไปทั่วทุกประเทศทุกคนทุกแห่ง นะ ต่อไปจะต้องหยุดแล้วก็พอสักทีอแค่จุดประกายนะครับ อจุดประกายความคิดเปลี่ยนจากสิ่งที่ ทำอยู่แล้ว ให้ เป็นเตาไร้ปล่องควันและ ไร้ควัน ให้สมบูรณ์แบบมากที่สุด ก็คือความไร้ควันก็หมายถึงว่าควันแม้แต่นาทีแรกเนี่ยกลับเข้าไปเผาใหม่แล้ว ไม่ใช่รอหลายชั่วโมงนะครับไม่ใช่มีปล่องควันมาพ่นอยู่ข้างๆ กับ เตา อีวาเตะหรือว่าเตาอื่นๆเนี่ยเขาจะมีปล่องควันอยู่ท้ายเตานะครับ มันก็จะพ่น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  พ่นออกจากรูเนี่ยนะพ่นพ่นพ่นขึ้นฟ้า ควันก็จะพ่น หลายรูเลย นะครับรูเดียวหรือว่าจะสามสี่รูห้ารูหกรูก็แล้วแต่เขาพ่นแน่นอน เขาพ่นแล้วพ่นนานด้วยครับ บางที่ก็คือพ่นกันเป็นเดือนเลยก็มีเตาใหญ่เอเรียกว่าเผาถ่านขนาดใหญ่นะครับ แต่อก็ส่งเสริมไม่ใช่ใช้ถังแค่สองร้อยลิตร มาทำเตา แต่เตานี้ใหญ่ขนาด สามารถได้ถ่านจำนวนยี่สิบ ยี่สิบกระสอบประมาณนี้ได้แต่เราจะเน้นว่า ถ่านที่ได้เนี่ยเราไม่จำเป็นละที่จะต้องไปเอาถ่านไปขาย เป็นก้อนถ่านธรรมดา เราจะเน้นว่า เศษเล็กเศษน้อยไม้เนี่ยเอามาเป็นถ่านแล้วพอถ่านที่ได้เราก็จะอัดแท่งแล้วขายถ่านอัดแท่งแทน ครับ ก็เท่ากับว่าเราแทบจะไม่มีอะไรทิ้งแล้ว เชื้อเพลิงต้นต้นกำเนิด สามารถใช้ใบไม้สามารถใช้เศษขยะสามารถใช้สิ่งต่างๆ ที่มันเหลือใช้เอามาทำเป็นจุด เริ่มต้น ในการ ในการที่จะขับเอาแก๊สขับเอาความร้อนขับเอาควันไอ ไอก๊าซต่างๆที่อยู่ในไม้ ที่เราจะอบเนี่ยเอาออกมาเป็นแก๊สเพื่อมาเผาไหม้ตัวเอง เพราะฉะนั้นความสิ้นเปลืองในอันดับต่อไปก็คือเราจะแทบไม่มีไม้ เอามาใส่เพื่อเผา ไม้ในเตา ไม้ในเตานี้ไม่ได้ถูกเผาโดยตรง แต่ถูกอบด้วยใจกลางโลกหรือว่าใจกลางเตานี้ เป็นความร้อนเป็นเปลวไฟเป็นพลังงานอยู่ใจกลาง เพื่อแผ่ออกแผ่ออกแผ่ออก ครับ นั่นคือแบบ จำลองที่อ จะต้องพูดให้เข้าใจว่า แบบเตาอ เป็นปล่องควันชนิดไม่พ่นควันออกเป็นปล่องควันชนิด กลับเข้ามาในเตาเพื่อเผาใหม่วนอยู่อย่างนี้ตลอดเวลาไม่ใช่เผาครั้งที่สองนะ คือเผาตลอดเวลา ตลอดเวลาที่เรามีการอบไม้เนี่ยควันมันก็จะออกตลอดเวลาแต่ควันเนี่ยวิ่งกลับวนเข้ามาเผาในเตาตลอดเวลาเหมือนกัน เราก็จะมีมีการพ่นควันออกนะครับเราทำได้ ครับความร้อนและเปลวไฟจะอยู่ในนี้ นะ การที่จะเราจะเร่งให้ถ่านนี้ไร้ สารทาไร้น้ำมันปิโตรเลียมหรือว่าสารดินต่างๆเนี่ยก็คือเราใส่เชื้อเพลิงตรงนี้ให้มาก เสริมเข้าไป ความร้อนก็ยิ่งบังคับให้ไม้เนี่ย ขับเอาสารทาเอาสารน้ำมันสารน้ำมันดินน้ำมันดิบเนี่ยเอากลับเข้ามาเผาใหม่เป็นเชื้อเพลิง ที่ว่าสามารถอบไม้ตัวเองเนี่ยให้แห้ง ให้สามารถเป็นคาร์บอนสีดำๆได้ ครับ โดยเราแทบจะไม่ต้องไปเอาไม้ด้านนอกอะไรมาให้สิ้นเปลืองมาในการเผาตัวเอง ครับเราเอาแก๊สที่เขาคายนี่แหละมาเผาตัวเอง นะต่อไปต้องพัฒนาถึงขั้นนั้นคือสูงสุด ให้ได้ครับก็ขอให้ติดตามอ ในตอนต่อไปนะครับว่าเตานี้จากความหมายสั้นๆ ความหมายนี้ สามารถจะเป็นจริงได้แค่ไหนตอนนี้รูปเตากำลังทำท่อนี้ ออกแล้วกำลังทำท่อข้างนี้ก็กำลัง แล้วก็เลี้ยวเข้าเตา กำลังทำแล้วต่อไปก็ทำประตูเตาถ้าทำสำเร็จก็คือ ความก้าวหน้าที่อยากให้เพื่อนๆทุกคน ทำครับ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อได้ดูคลิปใหม่ๆหรือว่าคำอธิบายใหม่ๆซึ่ง บางท่านอาจจะยังไม่ได้ติดตามหรือว่าติดตามแล้วยังไม่เข้าใจนะครับได้เข้าใจว่าเตาที่ออคิดคือเตาอะไร เตาไร้ควันไม่ได้แปลว่า ต้องมีควันออก เตาไร้ควันแปลว่าควันวนกลับเข้าไปเผาใหม่ เตาไร้ควันและไร้ปล่องควันของอ เป็นสองเด้ง เป็นสามเด้งก็คือเอาควันกลับเข้าเป็นเชื้อเพลิงให้ตัวเขาเองครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ